สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชันตัว Zoom Meeting นะคะ ท่านที่ใช้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะคะ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะคะ เป็น search คำว่า Zoom เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นเป็น โลโก้สีฟ้านะคะ ตัวแอปเนี่ยค่ะ พอโหลดเสร็จแล้วก็กดเข้ามาเลยนะคะ กดเข้ามาแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าได้เลยค่ะ Join Meeting นะคะ ทีนี้เราต้องใส่ Meeting ไอ ดี Meeting ไอ ดี ตัวนี้ ทางแอดมินนะคะ เขาจะส่งเข้ามาให้ในกลุ่มเรานะคะ ทีนี้เราก็ต้องไปก๊อปเลข ไอ ดี มานะคะ ไอ ดี ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะคะ แล้วก็กดวางได้เลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ กดจอยได้เลยค่ะ Password Password ก็ไปเอาที่ในกลุ่มได้เลยนะคะ ทางแอดมินก็จะส่งตัว Password ให้ด้วยค่ะ ก๊อปเลข Password มานะคะ กดวางได้เลยค่ะ แล้วก็กด Continue เลยค่ะ ทีนี้นะคะ ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นการจอยโดยที่ให้เห็นหน้าเรานะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นการจอยที่ไม่ต้องโชว์หน้าตัวเองนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาหน้า Zoom แล้วนะคะ Zoom Meeting ค่ะ กดที่ Wi-Fi ทีนี้นะคะ ถ้าเราจะต้องการปิดเสียงพูดนะคะ ให้แตะที่หน้าจอหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ด้านบนมันจะมีให้ปิดเสียงปุ่มปิดเสียงนะคะ เราก็ปิดเสียงนะคะ เราก็ฟังในที่ประชุมนะคะ ถ้าตอนไหนที่เราอยากจะใช้เสียงเราก็กดเปิดได้เลยนะคะ เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ในการใช้ Zoom Meeting ค่ะ